คือสามารถเอารถเข้าไปได้เลยเหรอคะคุณลุงแล้วเดินสำรวจก่อนเนาะ
เอาขึ้นมาก่อนครับจอดก่อนก็ได้ครับจอด
ค่ะจอดข้างนอกก่อนจอดก่อนจอด
จอดนี่ก่อนก็ได้
ตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันนะคะไร่อุณาโลมแคมป์นะคะ ที่นี่มี ลานกางเต็นท์แล้วก็มี โฮมสเตย์ประมาณนั้น เข้ามาลงข้างล่างก็จะมีจุดกางเต็นท์เยอะแยะนะคะ ไม่รู้จะจอดตรงไหนได้มันจะ
ให้เรากลาง ให้ไหม
ไม่แน่ใจค่ะต้องดูพื้นมันไม่เรียบค่ะลุงมันนน
หรือจะกลางตรงนู้น
อันนี้น่า โอ้แต่ รถใหญ่ด้านข้างเดี๋ยวต้องต้องดูอีกทีนึง
อืม
เพราะจอดแล้วบันไดมันอยู่ด้านข้างรถไงคะ
ฝั่งซ้ายหรือขวา
อ๋อ อ่า
ถ้าถ้าเราถอยเข้า
ได้หมดค่ะหันซ้ายหันขวาได้หมดค่ะแต่ทางมันต้องดูอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
โอ้ได้หมดเนาะ
อ๋อถ้ารถก็จะเป็นโซนนี้ใช่ไหมคะพอดีไม่ได้เอาเต็นท์สนามมา
ครับตัวนี้ <laughs>
อืมนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะลุง
ตอนนี้เยอะ
อ๋อก็จะมีเก้าอี้ให้เช่าด้วยใช่ไหมคะโต๊ะเก้าอี้เห็น
ครับของเราเองไม่เช่า
อืม
ก็นอนก็ก็น่ามีกินทั้งคืนแหละ
แล้วของหนูก็มีมา อ๋อแล้วก็จะมีรีสอร์ทบ้านพักด้วยเหรอคะโฮมสเตย์
ของผมไม่มียังไม่ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ยังกำลังปรับปรุง
ตอนนั้นยังเป็นสวนยาง
ใช่ตอนที่เรามาก็จะมีร้านค้านี่แหละ
เออจำได้คุ้นๆอยู่นะเนี่ย
ใช่ก็เคยมาถาม
ใช่ค่ะเคยมาซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรกินอยู่นี่
บ่อย นั่น
เออ
ขนม
คุ้นๆอยู่
ค่ะ เนี่ยตอนที่ยังไม่มีรั้วแท่งเสาคอนกรีตเนี่ย
เขากำลังสร้างไอ้คาเฟ่
ที่เดินล่อๆมาน้ำตกนี่แหละค่ะที่เรามาเนี่ยตรงนี้
จะจอดตรงไหนได้
เนี่ยค่ะลุงเขาบอกประมาณตรงนี้เอง
จอดตรงนี้ไหม
มีที่เดียวเหรอคะลุงไม่มีแล้วใช่ไหม
อืมเกะกะเขาไหม
คือคือช่วงตรงตรงขึ้นเขาจะขึ้นนู่นเลยเอารถลงมาได้เลยช่วง
อันนี้เขา อ๋อบางคนเขามาเที่ยวด้วยบางคนก็นอนกลางเต็นท์
คือคันนี้คันนี้ก็จะจอดเนี่ยคันนี้
อ๋อแล้วเขาจอดอยู่ไหนคะลุง
เออคันนี้
เอาแล้วเขานอนยังไง
เขาเขาจะนอนนี่แหละ
เขาจอดตรงนี้แล้วเหรอคะอ๋อเขาได้ที่ตรงนี้แล้ว
แต่ของเราจะให้พอดีเลี้ยวเข้ามาถอยเนี่ยพอ
หรือว่าข้างบน ข้างบนก็นี่แถวนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับถ้าอยู่ข้างบนอันนี้คือคือพูดถึงถึงริมน้ำนะ
พูดถึงว่ามันติดน้ำ
ติดน้ำ
ถ้าพาดบันไดลงก็น่าจะโอเคเดี๋ยวสำรวจอีกทีนึงแล้วกันค่ะ
ถ้าเรา
นี่ค่ะโซนด้านหน้านะคะ ทางเข้ามาก็จะ มีร้านขายเครื่องดื่มนะคะแล้วก็อาหารตามสั่งนะคะจะเปิดเช้าถึงเย็นนะคะ ก็จะประมาณช่วงเย็นนี้เขาก็ จะมีแต่เครื่องดื่มนะคะ อาหารหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะลานสวนยางพาราลานจอดรถ สามารถกางเต็นท์ได้ทุกจุดนะคะ กางเต็นท์รถนอนรถบ้านนะคะ แต่โซนที่น้ำตกก็ก็ก็มีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะ ให้ดู นี่ค่ะอนาคตไปทำร้านกาแฟนะคะ ยังไม่เสร็จดีนะคะก็ประมาณห้าสิบเอ้ยประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ นั่นโซนห้องอาบน้ำนะคะ จะแยกชายหญิงเลยนะคะ ห้องน้ำ มีอ่างล้างหน้าด้วย มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ ลานค่อนข้างจะกว้างค่ะ ก็สามารถจอดรถได้นะคะ แล้วก็ไปกางเต็นท์ที่ริมลำธาร น้ำผุดทับลาวได้เลยนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ เดี๋ยวนะ คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่า เดี๋ยวนะ น่าจะใช่ <laughs> เท่าที่หาข้อมูลมา ส่วนลานกางเต็นท์ก็จะมีต้นไม้นะคะ ล้อมรอบ สามารถกางได้ทุกจุดเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีอาหารเครื่องดื่มก็มาทานที่นี่ได้นะคะ นี่ค่ะ คนมากางเต็นท์เยอะมากเลยค่ะ เรากางเต็นท์อยู่ติดลำธารเลยนะคะ พาดบันได ส่วนมากเล่นหลังคารถ ถ้าถ้าริมลำธารนี้จะค่อนข้างจะไม่ได้หลายคันนะคะ นี่ก็เห็นเห็นก็แค่ประมาณสองคันนะคะ ถ้าเป็นรถหลังคาบ้านรถนอนอ่ะ เขาก็จะไปจอดสวนยางสวนยางพารานะคะ ทางเข้าค่ะ สวนยางพาราตรงนู้น ที่ยายถ่ายก่อนหน้านี้นะคะ ริมลำธารนี่ถ้ามีเต็นท์สนามก็สามารถกางได้เลยค่ะ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นั่งตั้งโต๊ะเก้าอี้อยู่ลำธารเลยนะคะ น้ำผุดทับลาว
อยู่กลางปลาย
วิว ใช่ กลางไฟชีตค่ะ กันฝนค่ะตอนนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนจะลงมานะ <laughs> ลินลิน กันไว้ก่อน นี่ค่ะ ได้บรรยากาศมาก กินปลาเผาส้มตำปลาร้า อื้อหือ ข้าวเหนียว นี่ฮะ วิว อร่อยไหม นี่ค่ะ กลับตั้งหลายเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มีเป็นบางส่วนนะคะ อาจจะมองไม่เห็นแล้วแหละ บรรยากาศดีมาก ฟิน นี่ค่ะ เช้านี้อากาศดีมากนะคะวันที่ สิบสอง สิงหาคม ก็นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เต็มนะคะ เมื่อคืนนี้ ตรงเนี้ยแถวบริเวณเนี้ย นะตอนนี้ก็ เก็บเต็นท์กันทยอยกลับนะคะ พรุ่งนี้เขาต้องทำงานกันแล้ว นี่ บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็ ไอ้เจ้าไอ้อะไรนะ นักท่องเที่ยวกางเต็นท์ก็ทยอยออกไปกันเยอะแล้วค่ะ ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ สลับกับต้นไม้ มีทุกจุดค่ะ กางเต็นท์สามารถกางได้เลือกได้หมดนะคะ เนี่ยลำธารก็แยกเป็นสามสายเลย บรรยากาศดีมากค่ะดูดิ นี่ก็เต็นท์ จะมีคน กางเต็นท์เป็นเพื่อนอยู่นะคะ นี่เพื่อนบ้านมีเต็นท์หนึ่งแล้วนะคะ ก็บอกวันธรรมดาก็ค่อนข้างจะ คนไม่มากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดา ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิศก็ค่อนข้างจะเยอะ บริเวณลานกว้างๆ อืม ติดกันก็คือ อ่า อะไรนะ น้ำผุดทับลาวอยู่ ฝั่ง ข้างบนเรานี่นะคะ ติดกันแล้วเขาก็ล้อมรั้วไอ้รั้วหนาม กั้นบริเวณเขตนะคะ เขตส่วนบุคคลแล้วนี่ก็ธารน้ำค่ะ ไหลเป็นสามสายเลย เส้นนู้นหนึ่งสาย สองสาย สายที่สามก็ทางนู้นค่ะ บรรยากาศดีมาก ที่นี่นะคะ โต๊ะเก้าอี้เขาให้เช่าตัวละห้าสิบบาท แต่ไอ้พัดลมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคะ พัดลมก็มีให้เช่า เครื่องดื่มอาหารมีหมดค่ะ โทรสั่งได้ ไอ้แจ้ง เจ้าของร้านได้นะคะ สั่งเจ้าของร้านได้หมดค่ะ ส้มตำปลาเผา เครื่องดื่มน้ำแข็งมีค่ะที่นี่ ค่ะ ทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องเที่ยวไปตามทาง ในไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เส้นทางดีมาก กลับบ้านก่อน ออกมาสองอาทิตย์แล้ว <laughs> คิดถึงบ้าน